สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับผม ผมมีข่าวล่ามาเร็วนะครับที่ต้องการการตัดสินใจที่รวดเร็วจากท่านผู้ชมนะครับก็คือตอนนี้นะครับ Sony PlayStation นะประกาศลดราคานะครับ PlayStation Plus แบบรายปี 12 เดือนนะครับถึง 25% เชียวนะครับผมแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก PlayStation Plus เท่านั้นนะครับโดยดีลนี้นะครับทำให้ราคาของ PlayStation Plus รายปีเนี่ยเหลือเพียง 892 บาทเท่านั้นนะครับผม หรือว่าเท่ากับเดือนละ 74 บาทเท่านั้นเองนะคุ้มมากๆเลยนะครับ 74 บาทกินบะหมี่1ถ้วยพร้อมน้ำเปล่าก็หมดแล้วนะครับสามารถได้รับเกมฟรี 2 เกมนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะแล้วก็มีวอลเปเปอร์สวยๆน่ารักนะแล้วก็ได้รับส่วนลดด้วยนะครับเวลาเราซื้อเกมออนไลน์นะจาก PlayStation Store เนี่ยก็จะได้รับส่วนลดมากกว่าปกตินะครับอย่างที่บอกนะครับว่าดีลนี้เนี่ยสำหรับสมาชิกใหม่เท่านั้นนะสมาชิกใหม่หมายความว่ายังไงนะครับไม่เคยสมัครสมาชิก PlayStation Plus เนี่ยก็สามารถรับส่วนลดได้อยู่แล้วนะ กดซื้อได้เลยทันทีนะครับแต่ว่าในอีกกรณีหนึ่งนะครับก็คือคนที่สมาชิกขาดอายุไปแล้วนะครับเช่นสมมุตินะครับผมเป็นสมาชิก PlayStation Plus นะแล้วผมหมดอายุไปเมื่อวานนะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสามารถสมัครได้ทันทีเลยนะครับผมสามารถรับดีลนี้ได้เลยนะแต่ถ้าใครนะครับซื้อสมาชิกรายปีไว้จากการที่เขาลดคราวที่แล้วแบบผมนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันจะไปหมดเมื่อไหร่นะแต่ก็ซื้อไว้แล้วเนี่ยถ้าแบบนี้ก็เสียใจด้วยนะครับเราก็เป็นผู้ร่วมชะตากรรมเดียวกันนะก็คือว่าเขาไม่ลดแล้วนะครับเขาต้องการคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก PlayStation Plus เท่านั้นนะครับผมซึ่งหลายคนก็ถามมานะครับมีความกังวลเล็กน้อยนะเวลาจะซื้อดีลรายปีแบบนี้นะว่าถ้าเกิดสมมติซื้อสมาชิก PlayStation Plus ตอนนี้นะครับแล้วปลายปี PlayStation 5 ออกเนี่ยจะสามารถที่จะใช้สมาชิก PlayStation Plus จาก PlayStation 4 เนี่ยไปเล่นบน PlayStation 5 ได้ไหมนะครับณจุดนี้นะ ไม่แน่ใจนะผมอ่านแวบๆนะครับไม่ยืนยันแต่เชื่อว่านะครับ PlayStation Plus ในช่วงแรกเนี่ยยังเป็นระบบสมาชิกของ PlayStation 4 อยู่นะครับในความหมายก็คือว่าถ้าเราซื้อ PlayStation 5 ปุ๊บนะแล้วเรามี PlayStation 4 นะสมาชิกนะครับ PlayStation Plus เนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เลยทันทีนะครับต่อไปได้เลยนะกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีเดียวกับตอน PlayStation 3 มา PlayStation 4 นะครับก็ไม่ได้มีการต้องเลือกนะว่าเป็น PlayStation Plus สำหรับ 3 หรือ 4 นะครับใช้อันเดียวกันนะไม่แน่นะครับว่า Sony เนี่ยอาจจะมีนโยบายอะไรออกมาก็ได้นะแต่ผมเชื่อว่านโยบายก็คงยังเหมือนเดิมนะครับไม่งั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะบ่นกันมากนะ Sony คงไม่อยากจะทำการตลาดแบบนั้นนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับหรือว่าสมาชิกเพิ่งหมดเนี่ยคุณเป็นผู้โชคดีนะครับรีบตัดสินใจนะ31 สิงหาคมนะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ 3-4 วันเท่านั้นเองนะครับผม เดือนละ 70 กว่าบาทเท่านั้นเอง โอ้โห ราคาดีมากนะครับ แค่เอามารับเกมฟรี 2 เกม ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยก็จะเป็น PUBG นะครับ กับ Street Fighter เนี่ย แค่นี้ก็คุ้มมากมายแล้วนะ แล้วก็ยังเหลืออีกตั้ง 11 เดือนนะ จะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้ สมัครกันเถอะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจแมวนูนนะครับ สามารถกดจอยนะครับ ใต้วิดีโอได้นะ เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ ผมก็จะกำลังใจให้แมวนูนนะครับ ในการเอาเงินไปลงทุนซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ มาทำการอัปเกรดช่องนะครับผม ถ้าติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะ สามารถเข้าไปในเพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะครับ นี่ก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผม เข้าไปติดตามกันได้นะครับ ผมแมวนูนนี่ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าอยากสนับสนุนแมวนูนให้มีกำลังใจในการทำช่องต่อไปนะครับ สามารถกดจอยใต้วิดีโอนี้ได้นะครับผมก็จะเป็นการสมัครสมาชิกช่องนะ เพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ และถ้าอยากติดตามแมวนูนแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปที่เพจแมวนูนยูทูบเบอร์นะครับ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ ช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผม ไปกดติดตามกันได้ครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ